วันนี้ออรี่จะพาเข้าครัวอีกแล้วค่ะทุกคน เมนูสเต็กแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆแต่สีสันน่ารับประทานใช่ไหมล่ะ วันนี้ออรี่จะพาทุกคนมาทำ pork chop ออกเสียงถูกไม่ถูกอย่าว่ากันนะนำเนื้อ pork chop มาจิ้มจิ้มจิ้มเลยค่ะเวลาที่เราเอาไปหมักเครื่องหมักจะได้ซึมเข้าตัวเนื้อได้ง่ายขึ้นออรี่จะหมักด้วยน้ำมันหอยประมาณ 1 ช้อนโต๊ะก็ตามมาด้วยนมข้นจืดอีก 2 ช้อนโต๊ะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำมันมะกอกอีกประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะและขาดไม่ได้เลยก็คือพริกไทยดำเมื่อใส่ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้เป็นวิธีทาถูทาถูขยำขยำให้ตัวน้ำซอสของเรานั้นเข้าไปตัวเนื้อแล้วก็หมักให้ได้รสชาติแบบนุ่มชุ่มฉ่ำมากยิ่งขึ้นว่างหมักเรามาเตรียมเครื่องเคียงกันดีกว่า มะเขือเทศเชอรี่แครอทค่ะหั่นเป็นแท่งๆแต่ถ้าได้ baby แครอทจะดีมากเลยนะ แล้วก็ตามมาด้วยบรอกโคลีค่ะผักใบเขียวช่วยเพิ่มสารเบต้าแคโรทีนเตรียมทุกอย่างล้างให้เรียบร้อยแล้วก็มาตั้งไฟตั้งน้ำให้เดือดเลยใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนำผักทุกอย่างเข้าไปต้มเลยค่ะ พอสุกก็ยกขึ้นได้งั้นออรี่ก็จะตั้งกระทะแล้วก็ใส่เนยลงไปออรี่จะเสิร์ฟพร้อมกับขนมปังด้วยนะคะ เมนูนี้ละลายเนยให้ทั่วกระทะไปเลยจ้าตามมาด้วยขนมปังโฮลวีตซ้ายกับขวาเป็นอันใช้ได้ส่วนสเต็กของเราที่หมักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วไปแช่ตู้เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำมาจี่ในกระทะต่อเลยจ้า เหมือนเดิมค่ะใส่เนยลงไป แล้วก็ตามมาด้วยเนื้อ pork chop ระหว่างย่างสเต็กไปออรี่ก็จะมาทอดเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ กระทะคู่กันไปเลยค่ะซ้ายเดี๋ยวขวาพลิกกลับพันละวันกันเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะเนื้อสเต็กของเราได้ที่เราก็จะใส่กระเทียมลงไป แล้วก็มะเขือเทศสักนิดหน่อย จี่ให้พอเกรียมพอนะคะ รสชาติของมะเขือเทศก็จะเปลี่ยนเป็นความหวาน ส่วนกระเทียมก็จะดับกลิ่นคาวของตัวเนื้อพลิกกลับอีกทีนึงพอใช้ได้แล้วชอบความสุกแบบไหนเลือกได้ตามชอบเลยนะนี่คิดว่าสุกแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็นำมาจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมคู่กับเฟรนช์ฟรายที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่นี้ บอกเลยค่ะว่าเป็นอะไรที่เข้ากันเข้ากันโรยพริกไทยแล้วก็เกลืออีกสักหน่อยขอตัดลองชิมสักหน่อยนะคะ ทุกคนว่ามันรสชาติเป็นยังไงบ้าง เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำคู่กับเครื่องเคียงที่เตรียมไว้ บอกเลยค่ะว่ามื้อนี้อิ่มพุงกางเลยค่ะทุกคน